ค่ำคืนหนึ่งในเดือนกรกฎาคม ฝนตกปรอยๆใต้ท้องฟ้าหม่นเทา กลิ่นดินชื้นปะปนกับกลิ่นเหล็กสนิมจากเสาธง ลมพัดเย็นเฉียบจนขนลุกทั่วแผ่นหลัง เสียงฝีเท้าของนายพลประวิตร ดังชัดเจนบนทางเดินซีเมนต์ที่เปียกน้ำ ขาไม้กระแทกพื้นตามจังหวะ หนึ่ง สอง หนึ่ง เขาหยุดหน้าต้นโพเก่าแก่ในค่ายทหาร ต้นไม้ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในยามค่ำคืน ลำต้นมีรอยเชือกเก่าๆผูกไว้ เชือกเส้นนั้นแข็งกรอบเหมือนเปลือกงูแห้ง แต่ไม่เคยมีใครกล้าแตะต้อง ประวิตรยื่นมือออกไปช้า หาหะ ปลายนิ้วแตะเชือก หนาวเย็นราวกับจับเหล็กร้อนแล้วถูกแช่แข็งทันที เขาดึงมือกลับ แต่เชือกเหมือนจะขยับ เหมือนกำลังตอบสนอง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เงาของเขาบนพื้นก็ไม่มี แม้จะมีไฟจากเสาไฟส่องตรงมา กลิ่นคาวเลือดลอยมาแตะจมูก เขาสูดหายใจเข้า ตาเบิกกว้าง เพราะกลิ่นนั้น มันคือกลิ่นที่เขาเคยดมครั้งสุดท้ายในสนามรบ ก่อนขาของเขาจะระเบิดหายไป มือซ้ายของเขาชา หัวใจเต้นผิดจังหวะ ขาไม้สั่นจนน็อตหลุด แต่เขายังไม่ขยับ สายตาจับจ้องไปยังเชือกปริศนา เชือกค่อยๆคลายตัวลงจากกิ่ง เหมือนงูที่ตื่นจากหลับไหล แล้วเลื้อยลงมาหาเขาอย่างเชื่องช้า เสียงเหมือนกระดูกเสียดสีกันดังขึ้นในอากาศ ประวิตรพยายามถอย แต่ขาไม้ติดกับรากโพ เขาล้มลง หลังฟาดพื้น ศีรษะกระแทกหิน ภาพรอบตัวเริ่มเบลอ เชือกขยับเข้าใกล้หน้าอกของเขา แล้วพันรอบร่าง รัดแน่น แสงไฟดับลงทั้งค่าย เสียงทหารตะโกนหายไป ความเงียบครอบคลุมเหมือนผ้าดำทึบ เชือกกระตุกแรง มือของเขาเริ่มเปลี่ยนสี แดง ม่วง ดำ แล้วจู่ หาหะ เสียงหัวเราะแหบๆดังขึ้นในหู เป็นเสียงของเขาเอง ตอนยังมีขาทั้งสองข้าง ตอนยังมีเลือดเต็มร่าง เสียงนั้นพูดว่า แกต้องแลกเพื่อยืนได้อีกครั้ง เชือกพันที่ขาไม้ ขาเริ่มขยับได้ เขารู้สึกถึงกระดูก เส้นเอ็น กล้ามเนื้อ ขาที่หายไปกลับมาอยู่ตรงหน้าเขา ขาเนื้อจริง ไม่ใช่ไม้ แต่เลือดเริ่มซึมออกจากปลายเท้า หยดลงพื้น เป็นวง แดงฉาน เขายืนขึ้น อย่างช้า หาหะ รอยยิ้มแปลกประหลาดผุดขึ้นบนใบหน้า ขณะนั้นเอง เสียงตะโกนของนายทหารอีกคนดังขึ้น ท่านนายพล อย่าแตะเชือกนั่น ประวิตรหันไป ช้า นิ่ง สายตาไม่มีแววคน เชือกยังคงพันแน่นที่เอวเขา เหมือนมันยังไม่อิ่ม เหมือนยังต้องการมากกว่านี้ นายพลประวิตรก้าวออกจากเงาโพ ร่างกายของเขาดูสูงกว่าเดิม แผ่นหลังตั้งตรง แต่การเคลื่อนไหวกลับไร้วิญญาณ ใบหน้าของเขาไร้สีเลือด ดวงตาแดงก่ำ เหมือนผ่านการร้องไห้มาเป็นร้อยปี แต่ไม่ใช่ความเศร้า มันคือแรงกดดัน บางสิ่งที่กำลังสิงสู่ ทหารที่ตะโกนเมื่อครู่ รีบวิ่งเข้ามาหา มือคว้าปืนสั้น แต่หยุดนิ่งเมื่อเห็นดวงตานั้น ถ้ามันไม่ใช่ท่าน เขาพึมพำ เสียงแหบเหมือนมีคนบีบคอ ประวิตรเอียงคอ ได้ยินเสียงกระดูกกลั่น แล้วพูดด้วยเสียงต่ำ แหบ เย็น ฉันกลับมาเดินได้แล้ว เชือกยังคงพันรัดเอว แผ่ปลายออกเป็นเส้นเล็ก เหมือนนิ้วมือที่ไม่มีเล็บ มันค่อยๆคลานไปตามแผ่นหลังของเขา ลอดเข้าเสื้อ และไต่ขึ้นมาถึงท้ายทอย ทหารอีกนายพยายามวิ่งหนี แต่ทันทีที่เท้าแตะขอบสนาม ไฟส่องสว่างรอบค่ายกลับเปิดขึ้นพร้อมกัน ทั้งสนามสว่างจ้า แต่ตรงต้นโพกลับมืดสนิท เหมือนแสงสว่างหลบเลี่ยง เหมือนไม่กล้าแตะต้องพื้นที่นั้น จากมุมมืด เสียงผู้หญิงดังขึ้น เสียงแหลมสูง เต็มไปด้วยแค้น ของของข้าไม่มีใครเอาไปฟรี กลิ่นธูปเก่ากระแทกจมูก กลิ่นเหม็นไม่แบบเส้นผมที่ถูกเผา ลอยคลุ้งรอบบริเวณ ประวิตรหยุดนิ่ง ดวงตาสั่นไหว เหมือนสติเริ่มกลับคืน เขามองมือตัวเอง มือที่เคยสั่น ตอนนี้แน่น มั่นคง แต่มันไม่ใช่มือเขาอีกแล้ว ฝ่ามือข้างหนึ่งมีรอยสักโบราณ เป็นอักษรลานจาน ที่เขาไม่เคยรู้จัก แต่ลึกในใจ เขารู้ว่ามันคือคำสาป เสียงแหลมยังคงพูดต่อ เจ้าขาเดินได้ แต่หัวใจไม่ใช่ของเจ้าอีก ทันใดนั้น เชือกเส้นเดิมดีดกลับขึ้นไปพันคอต้นโพ ปล่อยปลายเส้นให้ห้อยต่ำ เหมือนเตรียมไว้สำหรับใครอีกคน ประวิตรหันกลับ เผชิญหน้ากับต้นไม้ รอยยิ้มเหยียดบนใบหน้าของเขาค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงแววตาโหยหา และเสียงกระซิบแผ่วเบา ถ้าเจ้าอยากเดินจงยอมเป็นคนของมัน ลมแรงปะทะใส่หน้าจนหายใจติดขัด ท้องฟ้าเหนือค่ายกลายเป็นสีดำสนิท ไม่มีดาว ไม่มีจันทร์ มีเพียงเสียงลมหายใจของต้นโพ ที่หอบเหนื่อย เหมือนมันเพิ่งกลืนบางอย่างเข้าไปในความมืดเสียงลมหายใจจากต้นโพ ลึกหนักและยาวนาน เหมือนสัตว์ใหญ่ที่ตื่นจากการจำศีลนับศตวรรษ พื้นดินรอบต้นไม้เริ่มสั่น ใบโพร่วงลงช้า หาหะ แต่เมื่อสัมผัสพื้น กลับเปลี่ยนเป็นเศษผ้าขาดวิ่น เหมือนเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตในสนามรบ ประวิตรยืนนิ่ง ร่างไม่ขยับ แต่ดวงตากลับเริ่มหลั่งน้ำตา ไม่มีสี ใสเหมือนน้ำเปล่า ไหลอาบแก้มลงบนรอยสักที่ข้อมือ มือเขายกขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว จับปลายเชือกที่ห้อยลงมา ช้า หาหะ มั่นคง เหมือนรู้หน้าที่ที่ต้องทำ เสียงหญิงชรายังคงดังในหู หนึ่งร่างเพื่อหนึ่งขา หนึ่งวิญญาณเพื่อการเดินทาง เขากระชากปลายเชือกเข้าหาคอ แต่ไม่ใช่เพื่อผูก ไม่ใช่เพื่อจบชีวิต เชือกเลื้อยเข้าเสื้อ ไหลลงกลางหลัง รัดแน่นที่กระดูกสันหลัง เหมือนรวมเป็นส่วนหนึ่งของเขาเอง ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังลั่นจากอาคารฝึก ทหารหนุ่มคนหนึ่ง วิ่งออกมาเปลือยอก ใบหน้าซีดเผือด เลือดไหลจากตา จากหู จากปาก เขาล้มหน้าทิ่มพื้น มือข้างหนึ่งยังยื่นไปทางต้นโพ เหมือนขอความช่วยเหลือ ประวิตรเดินเข้าหาเขา ขาใหม่ของเขาเหยียบลงอย่างมั่นคง ไม่ใช่ไม้ ไม่ใช่เครื่องจักร แต่เป็นเนื้อแท้ที่มีเลือดไหลเวียน เขาก้มลง แต่หน้าผากทหารคนนั้น พูดเบา หาหะ เจ้าจะเดินแทนข้าในครั้งหน้า เชือกเส้นเล็กเส้นหนึ่ง แยกตัวออกจากหลังเขา ไหลเข้าตัวทหารหนุ่ม รัดรอบอกเหมือนทารกในครรภ์ เสียงหัวเราะของต้นโพดังก้อง ใบไม้สะบัดเหมือนปรบมือ ค่ายทั้งค่ายสั่นสะเทือน ไฟทุกดวงแตกพร้อมกัน ในความมืด มีเพียงแสงตาสีแดงสองดวง ลอยขึ้นกลางต้นโพ จ้องลงมา จากที่เคยมีเชือกเส้นเดียว ตอนนี้มีห้อยอยู่เจ็ดเส้น พร้อมชื่อ และวันเดือนปี เขียนด้วยเลือดที่ไม่แห้ง ประวิตรหันหลังกลับ เดินช้า หาหะ ออกจากเงาไม้ แต่เงาของเขา ยังคงอยู่ใต้ต้นโพ ไม่ขยับ ไม่หายไป เหมือนสิ่งที่เดินออกมา ไม่ใช่เขาอีกต่อไปแล้ว ร่างของประวิตรเดินผ่านสนามฝึก แต่ละก้าวทิ้งคราบเปียกไว้บนพื้น ไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่โคลน แต่เป็นรอยเท้าที่ชุ่มเลือดสด เสียงฝีเท้าดังสะท้อนในความเงียบ ทุกอาคาร ทุกหน้าต่าง ปิดสนิท แม้ลมจะพัดแรง แต่ผ้าม่านไม่ไหวติง ไม่มีใครกล้าเปิด ไม่มีใครกล้าชะโงกมอง เพราะทุกคนรู้ มีบางสิ่งกลับมาจากต้นโพ และมันไม่ใช่คน ประวิตรหยุดหน้าห้องบัญชาการ ผลักประตูเหล็กด้วยมือเปล่า บานประตูเปิดช้า หาหะ มีเสียงดังแกรกจากบานพับขึ้นสนิม กลิ่นกลัวของคนในห้องลอยมาแตะจมูกเขา ในห้อง มีผู้บังคับบัญชาระดับสูงสามคน ยืนมองเขา สีหน้าซีดเผือด คนหนึ่งจับปืนแน่น อีกคนกำลังโทรศัพท์ เสียงปลายสายดังซ้ำๆว่า ไม่มีสัญญาณตอบรับ ประวิตรเดินเข้ากลางห้อง เงาของเขาเหยียดยาวบนพื้น แต่เงานั้นขยับไม่ตรงกับร่างจริง มันกระตุก บิดเบี้ยว เหมือนสิ่งมีชีวิตที่พยายามหนีออกจากตัวเขา ท่านหายไปเกือบสองชั่วโมง เสียงผู้พันกล่าวด้วยความสั่นกลัว ต้นโพเชือกมันมันไม่จริงใช่ไหมครับ ประวิตรยิ้ม ดวงตาเปล่งแสงแดงวาบ ก่อนเอ่ยเสียงต่ำ ของจริงและของมันไม่จบแค่นี้ เขาเงยหน้าขึ้น รอยแผลที่คอเริ่มเปิด เผยให้เห็นปมเชือกฝังอยู่ใต้ผิว มันเต้นตุบ หาหะ เหมือนหัวใจที่มีชีวิตแยกจากร่างกาย เสียงหัวเราะหญิงชรายังคงก้องในหัวของทุกคนในห้อง แม้ไม่มีใครพูด แต่คำพูดนั้นชัดเจน หนึ่งคนเดินได้ เจ็ดคนต้องอยู่แทน และเชือกยังไม่อิ่ม ไฟห้องดับอีกครั้ง มีเพียงเสียงฝีเท้าหนึ่งคู่ เดินห่างออกไป ช้า มั่นคง ทิ้งรอยเลือดบนพื้นเป็นเส้นทางยาว เหมือนเชือกที่คลี่ออก พร้อมจะพันใครอีกคนในคืนนี้ เสียงฝีเท้าของประวิตรห่างออกไปเรื่อย หาหะ แต่ทุกคนในห้องยังยืนนิ่ง เหมือนเวลาหยุดหมุนไม่มีใครขยับ ไม่มีใครกระพริบตา กลางพื้นปูนเย็นเฉียบ รอยเลือดยังสด อุ่น และค่อยๆ ขยับ เหมือนมีบางอย่างคลานอยู่ใต้ชั้นพื้น ผู้พันคนหนึ่งกลืนน้ำลาย พยายามขยับขา แต่กล้ามเนื้อแข็งเหมือนถูกตรึง หัวใจเต้นถี่ เหงื่อซึมทั้งหลัง เขาตัดสินใจก้มลงมองรอยเลือด สิ่งที่เห็น ไม่ใช่รอยเท้า แต่มือเล็ก หาหะ สีดำไหม้ หลายสิบมือ ขยับช้าๆตามทางที่ประวิตรเดินผ่าน มือเหล่านั้นไม่มีแขน ไม่มีร่าง เพียงมือ ที่ดูเหมือนเป็นของเด็ก ของหญิงชรา และของทหารในเครื่องแบบ ผู้พันกรีดร้อง เสียงแหกปากสะท้อนทั่วห้อง เขาล้มลง มือหนึ่งพยายามดันตัวเองหนี แต่พื้นกลับเหนียว เหมือนมีของเหลวหนืดดูดร่างเขาไว้ เสียงปืนลั่นขึ้นหนึ่งนัด ผู้บัญชาการอีกคนยิงใส่รอยเลือด กระสุนเจาะพื้นปูน แต่สิ่งที่ไหลออกมาไม่ใช่เศษหิน มันคือเส้นเชือกเส้นเล็ก สีแดงเข้ม พุ่งขึ้นจากรอยกระสุน พันรอบปลายเท้าเขาในพริบตา เขาร้องเสียงหลง ล้มลงกับพื้น เชือกเริ่มลากเขา ผ่านประตูเหล็ก ออกไปในความมืด ประตูปิดเองอย่างช้า หาหะ เสียงสนิมขูดกับเหล็กดังครืด ความเงียบกลับมาอีกครั้ง เหลือเพียงผู้พันคนสุดท้าย ยืนตัวสั่น จ้องประตู และเสียงกระซิบ เสียงเดิม แหบแห้ง เยือกเย็น หนึ่งขาแลกหนึ่งชีวิต ถ้าเจ้าอยากเดินจงเลือกว่าจะเป็นเชือก หรือจะเป็นร่างที่มันใช้เดินต่อไป เงาจากไฟนอกหน้าต่าง เริ่มขยับเข้ามา ไม่ใช่จากต้นไม้ ไม่ใช่จากคน แต่จากบางสิ่งที่ไม่มีรูปร่าง และมันกำลังจะเข้ามาในห้องนั้น ตอนจบ เงาสุดท้ายใต้ต้นโพ เช้าวันรุ่งขึ้น หมอกปกคลุมค่ายทหารจนแทบมองไม่เห็นถนน เสียงนกเงียบงัน ไม่มีเสียงฝึก ไม่มีเสียงปืน มีเพียงเสียงธงกระพือเบาๆจากเสาธงหน้ากองบัญชาการ จ่าสมบุญทหารเกษียณที่แวะมาเยี่ยมลูกน้องเก่า เดินเข้ามาในค่ายอย่างช้า หาหะ สายตาเขาจับจ้องไปยังต้นโพเก่า ที่ตอนนี้มีผ้าขาวม้าผูกอยู่เจ็ดเส้น ลมพัด ผ้าไหว เหมือนธงรบของคนตาย เขาหยุดยืน ถอนหายใจยาว แล้วหลุบตาลง ในมือของเขา ถือกล่องไม้เก่าๆที่ถูกมัดไว้ด้วยสายสิญจน์ พวกเอ็งลืมของพ่อข้าไว้ใต้ต้นนี้เมื่อห้าสิบปีก่อน เขาพึมพำกับตัวเอง และวางกล่องลงตรงรากโพ กล่องค่อยๆจมลงดิน ไม่มีใครเห็น ไม่มีเสียง แต่จู หาหะ ลมก็สงบ เสียงธงเงียบลง เงาที่เคยพันรอบต้นไม้ ถอยกลับ เงาของเชือกหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่ ภายในกองบัญชาการ เอกสารรายชื่อทหารหายสาบสูญ ถูกเก็บเข้าตู้เหล็ก ไม่มีการสืบสวน ไม่มีประกาศ เพราะผู้บัญชาการใหม่สั่งไว้ชัดเจน บางเรื่องปล่อยให้มันเงียบก็พอ ต้นโพยังคงอยู่ที่เดิม ไม่มีใครตัด ไม่มีใครกล้าแตะเชือกที่ผูกไว้ แต่ทหารในค่าย เริ่มเดินอ้อมทางไกลเพื่อหลีกเลี่ยงมันทุกวัน คืนหนึ่งของปลายปี ไฟหน้าต้นโพดับอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ไม่มีเสียง ไม่มีเชือก มีเพียงเงาหนึ่ง เดินออกจากใต้ต้นไม้ อย่างสงบ อย่างไร้ร่าง และไม่มีเสียงฝีเท้าเลยแม้แต่น้อย มันไม่ต้องการขาอีกต่อไป มันเป็นส่วนหนึ่งของต้นนั้นแล้ว ตลอดไป